พี่แดงซึ่งเป็นหัวหน้าเรือเนี่ยคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่บนเรือว่ามีอะไรควรทำไม่ควรทำบ้างเอ่อเช่นถ้าเกิดคุณขึ้นไปบนดาดฟ้านะก่อนที่คุณจะขึ้นไปบนดาดฟ้าเนี่ยคุณก็ควรจะบอกเพื่อนนิดนึงว่าตอนนี้คุณคุณขอขึ้นไปดาดฟ้านะเพราะเวลาที่เรือออกหรือว่าเกิดมีอะไรเนี่ยเขาจะได้ตามตัวเราถูกรวมถึงให้เราเซ็นเอกสารรับรองนะว่าเรายินยอมที่จะ ขึ้นมาอยู่บนเรือนี้โดยที่เรา มีสติสัมปชัญญะสามารถรับผิดชอบตัวเองได้ในการใช้ชีวิตอยู่บนเรือนี้เจ็ดวัน
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนสู่เรือสกูบาเน็ตนะครับ ผมก๊อฟนะครับ เป็น manager บนเรือสกูบาเน็ตนะครับ ชื่อชื่อก๊อฟครับ แล้วก็อันนี้ พี่แดง พี่แดงเป็น dive leader ประจำเรือนะครับ
ครับเลยครับ เลยครับเลยครับ
เรื่องการใช้เรือเรื่องของความปลอดภัย พี่แดงจะเป็นคนดูแล
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ อธิบายเรื่องเรื่องเรือก่อนนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องดำน้ำ แล้วก็พวก safety dive ต่างๆ เรือลำนี้เนี่ยจะมี สาม ชั้นนะครับ ชั้นบนเนี่ยชั้นดาดฟ้านะครับ บันได ขึ้นไปดาดฟ้าจะอยู่ทางด้านหัวเรือนะครับ ดาดฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ เวลาเรือวิ่งกลางคืนเนี่ยขอห้ามนะครับ ห้ามห้าม เพราะถ้าเกิดตกไปเนี่ยจะไม่มีใครรู้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดขึ้นไปแล้วดูว่าเออมันไม่ค่อยมีคลื่นลมเท่าไหร่ ก็บอกเพื่อนนิดนึงว่าเออขึ้นไปดาดฟ้านะอาจจะได้มีคนรู้ว่าเออมีคนหนึ่งขึ้นดาดฟ้า ถ้าเกิดหายไปจะรู้ว่าอ่ะตกเรือละนะครับขึ้นดาดฟ้านะครับ เวลาเดินเรือนะครับ อย่าเดินเหมือนบ้านนะครับ พยายามถ่างขาขว้างนิดนึงสร้าง balance นะครับ แล้วก็เราจะมีราวบันไดอ่าราวข้างเรือเนี่ยจับตลอด ก็เวลาเดินก็จับ ราวๆบ้างเพราะบางคนอาจจะไม่เคยลงมาเรือเลย นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้จะเป็น meeting area นะครับ ก็คือจะใช้ทานข้าว แล้วก็ทำการ brief ต่างๆนะครับ นั่งคุยกัน
กำหนดการในการออกจากฝั่งจริงๆก็คือเที่ยงคืนแต่ปรากฏว่าเนื่องด้วยวันนั้นมีพายุฝนนิดหน่อยทำให้ กัปตันเรือต้องเลื่อนกำหนดไปอีกครับเป็นออกจากฝั่งประมาณตีห้าทำให้การเดินทางของเราจะช้ากว่ากำหนดนิดนึง
ตื่นเช้ามา มันเหมือนธรรมชาติมา say hello มันแบบ เราอยู่กลางทะเล รอบๆเป็นเกาะไม่มีตึกไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองไปทางไหนก็แบบ ก็สวยงามอ่ะก็เป็นท้องทะเล พี่รู้สึกว่า มันมัน มันมันเลิศมากอ่ะไม่รู้จะใช้คำไหนอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้นแหละถึงจะรู้ค่ะ
เช้าวันต่อมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหการนอนบนเรือจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่ค่อยสะดวกสบายอย่างที่คิดการนอนบนเรือวันแรกเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบ เหมือนเครื่องในเราอ่ะเครื่องในเราคือเหมือนกับตัวเราอยู่บนเตียงปกติแต่ว่าทุกอย่างมันทุกอย่างที่อยู่ข้างในเราอ่ะตับไตไส้พุงมันโคลงเคงโคลงเคงไปหมดทำให้ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมแบบว่า มันเหมือนกับมันเหมือนมีอะไรยักยักอยู่ในท้องตลอดเวลาครับนี่แค่วันแรกนะครับก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะ อีกเจ็ดวัน คงจะได้เจออะไรที่แปลกๆกับร่างกายตัวเองแน่นอนฮะ